สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ เป็นเหลี่ยมนาวินต่อสองหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้คือเจ้า จันเจ้าปากน้ำข้ามคนเดียวนะครับ จันเจ้านี่คือเสื้อแขนยาวนะครับ ตัวยกเป็นเจ้าแฮกครับจ่าแฮกนะครับ นาวินเริ่มกลับมาฟิตแล้วครับ ก็เลยเป็นเหลี่ยมราคาซ้อมๆกันนะครับ นาวินนำสี่ต่อศูนย์ครับ อ๋อนาวินหยิบครับ โอ้นาวินกลับมาฟิตมากครับวันนี้ครับ
ก็อะไรวะ
นาวินนำหกต่อศูนย์ครับ โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ นี่ครับข้อดีของนาวินนะครับเสิร์ฟเลียดเน็ตเลียดเน็ตเลยนะครับ หลายคนสงสัยว่า นาวินเสิร์ฟแปรดี ที่สุดจริงเหรอ นี่แหละครับดูเอาครับ ขนาดยืนสองคนยังรับยากเลยนะครับถ้าเวทไม่ถึงนี่รับยากเลยนะครับ ท่าเตะของเจ้านาวินอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่า เตะชัวร์ครับเตะชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ขอแค่ขึ้นเตะก็รับยากแล้วนะครับ แต้มเจ็ดต่อศูนย์ครับ จันเจ้านี่อาชีพหลักคือเป็นตัวยกนะครับเป็นตัวยกของค่ายปากน้ำนะครับ
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้พี่บอย
แต้มศูนย์ต่อเจ็ดครับ นาวินทั้งเตะทั้งกิ้งแล้วครับ แต้มเจ็ดต่อศูนย์ครับ
ลูกไหนก็ได้ดึง ลูกไหนจะได้หนึ่ง ฮะ
แต้มศูนย์ต่อเจ็ดครับ
แล้วก็นอกจากเกะมีได้เตะ โอ้ไปอ่านลูกเสิร์ฟไม่ได้นะตัดทิ้งเลย
เขาเอาฝั่งนี้ต่อสามสอง ไอ้พี่หรือเขาเอาฝั่งนู้นต่อห้าสี่จะลงสนามคิดว่าตัวเองได้ดีนะนี่ ที่ไหนได้
โดน
โดน นี่ นี่นะ
เขาต่อแล้วต่อสาม
ก็ไปต่อห้าสี่
นี่ต่อสวนเลยฟังผิด
ต้นเกมนี้ฝั่งสองเสียแต้มง่ายไปนะครับ
วันนี้ต่อเลย
ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าจันเจ้าเริ่มยืดแล้วนะครับขาเริ่มยืดแล้วนะครับ
ตอนแรกเอาต่อเอาต่อเลยว่าผมว่าเอานาวินต่อก็เลยอ่ะห้าสี่เลยลองห้าสี่ ต่อห้าสี่
เอาเท่าไหร่
สี่
ไม่มาเบ่งผมอ่ะ
ตอนแรกเขาทิ้งเขาต่อสามสองไงเขาต่อสามสอง
ผมก็ชอบตรงนี้อยู่แล้ว
ลูกกำลังเล็ก
ลูกกำลังเล็ก
วันนี้แอดมินอาจจะ ไม่ค่อยพากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมาค้างครับ แต้มศูนย์ต่อเจ็ดครับ ดูลูกที่สองของนาวินนะครับ นาวินเป็นนักตะกร้อที่ลูกแรก เปิดลูกแรกนี้ได้ค่อนข้างดีครับ แต้มเจ็ดต่อศูนย์ครับ
ไม่ต้องบอก เทพโยถ่ายไว้นะ เริ่มต่ำแล้ว เทพโยถ่ายไหม เทพโย ถ่ายไหม อย่าอย่าไปเอาลงยูทูบนะไอ้เขา
<laughs>
เสียมวยปากน้ำหมดอย่าไปเอาลงยูทูบเลย
แพ้ไว้แล้วครับดีแล้วครับเตรียมต่อไปได้ไง เดี๋ยวคนก็มาท่าจากตัวส่วนแล้ววันนี้ โอ้โหนาวินเสิร์ฟหยอดกินสองคนได้ครับ ลูกลงเส้นเลยนะครับลูกนี้ครับ
ลูกแกะถูกไหมแต่เสิร์ฟไม่ลงอยู่แล้ว ถูกไหมป่าหลังจากเฮดเสิร์ฟดีไม่ลงเลย
แต้มแปดต่อศูนย์ครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ อ๋อจะจันเจ้าตันครับไม่รู้จะเสิร์ฟกินนาวินตรงไหนครับเสิร์ฟออกดีกว่าครับ แต้มแปดต่อศูนย์ครับ ขาดจริงๆครับเกมนี้ครับ ราคาข้างนอกไม่มีเลยครับ
เราไปลอง เราเราก็คือ
เก้าเป็นว่าเตะดีตอนเก่าอ่ะ
ได้ดิ
ฮะ
ได้ดิ
ได้ร้อยเนาะ โอ้ยตอน สี่ร้อยไม่บอกกัน เขาหาที่ไหนก็บ่จับเขาเต็ม
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
เต็มทั้ง
ลง YouTube ได้ได้หนึ่งแล้ว
ใครปากน้ำได้หนึ่งแล้วนะครับหนึ่งต่อเก้าครับ ลูกออกครับ สวัสดีครับ
เนี่ยออฟพงพัฒน์เนี่ยของจริงเนี่ย
ออฟพัดพงศ์ครับ ลูกออกนิดเดียวครับ
ได้ แรก แรก มันได้แต้ม สองศูนย์ เตะพลาดจริง
ไปที่ร้าน
เอลิสเอลิสย้ำเตะตะกร้อท้าครีมกันแดดหน่อยด้วยครับ เป็นห่วง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มจะเข้าฟ้า เริ่มเข้าฟ้าแล้ว ไปออยกินแต่แมวเนาะออยกินไปกินแต่แมว แมว แมวจมมา เขาเปลี่ยน
แต้มหนึ่งต่อเก้าครับ
เป็นตัวพุ่งกำลัง
แเอาค่ายปากน้ำไล่มาเป็นสองต่อเก้าแล้วครับ ถือว่าจ่าแฮกตั้งดีแล้วนะครับ จันเจ้าเตะเสียเองหลายลูกเลยครับ แล้วสิบเอ็ดต่อสองครับ แผลนี้นี่ก่อนลงสนามดูเหมือนจะสูสีครับ พอเอาเข้าจริงๆแล้วเจ้านาวิน ขาดเลยนะครับ ตอนลงสนามนี่ขานอกก็เสมอไหนเสมอกันนะครับ ตอนนี้กลับไม่มีราคาเลยครับ ช่วงนี้นาวินน่าจะกลับมาฟิตแล้วนะครับเพราะว่าดู ดูหุ่นบางลงบางลงไปเยอะครับ เอาละครับเสิร์ฟกินนาวินได้สองลูกครับ แต้มห้าต่อสิบเอ็ดครับ ลูกออก
ผมว่าเกมจันเจ้าเตะเสียหรือเราเสียได้
ก็เจ้าเตะเสีย
เสียเองลูกเกมเนาะ นี่แหละมันไม่ค่อยห้ามันสัญชาตญาณนะ ได้ไหมได้แต่มันมันไม่สม่ำเสมอ ห้ามไปที่อื่นเลยนะเตะทั้งหมด พร้อมเลย นี่ไงที่จำเป็นเตะไอ้นี่มัน เห็นไหม
อะไรขยับรถ
สองหนึ่งเตะไหม นี่นี่ พี่ เคยเห็นผมเตะได้ยิ้ม
ฮัลโหล
ฮะ อันนี้สู้ไหมพี่ลงให้เองมาเตะแล้วทำไมหวาน ใส่ชื่อเลยลูกพี่ เอาเห็นผมเตะได้ยิ้ม พูดเตะเสียเองลูกพี่
เอาเกมครับนาวินเอาชนะไปได้ครับ
ลงยูทูบด้วย ฮะ